อ่ะเมื่อกี้โปรแกรมอัดมันมีปัญหาคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปแบบไวๆเลยแล้วกัน เอาเราเราพูดถึงเรื่องเก่าใหม่ใหม่อีกรอบ <laughs> คือเนี่ยครับเวลาเล่นด่านธรรมดาไปนะผมแนะนำนะให้ถ้าถ้าสมมติว่าเรามาจบที่ด่านนี้แล้วใช่ไหมพยายามบอดด่านนี้ไว้นะ เล่นสักตาหนึ่งก็ยังดีนะคุณผู้ชมเอาอะไรเอาเศษ เอาเศษนี่ฮะ อ่า Slug Gunner นะครับซึ่งเป็นตัว damage ที่ โอ พี มากเลยนะแล้วก็เลือดเยอะ เอาไปชนกับบอสนี่สบายๆนะครับอัพตันได้มีอัพ damage เสริมเพิ่มได้ ซึ่งดีมากผมแนะนำตัวนี้ พูดถึงอะไรผมจะพูดถึงตัวละครใหม่นะคุณผู้ชมคือตัวละครใน patch เนี้ย ก็ ผมจะบอกว่าตัวไหนมันดีสุดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาเล่นด่านอ่าอันนี้ให้ดูแล้วกันแล้วกันเป็นด่านนกบอสนกแล้วผมจะได้ไอ้นี่แล้วเศษแล้วผมอัพมาเวลสี่สามละเลือดสองล้านนะ ตีค่อนข้างจะไม่แรงนะเพราะว่ามันไม่มี skill ผมเอาอะไรไปบ้างเอาอะไรอะไรไปบ้าง โอ้ยผมเอา น้อง อ่า มิลลิฟี่มิลลิฟี ไม่ไหววะ แต่เราจะเอาตัวช่วยไปครับ เราจะเอาชาลิฟ่าไปนะคุณผู้ชมโคตรโหดเลยนะคุณผู้ชมตัวเนี้ย ใน patch นี้ตัวนี้โหดมากเป็นตัว rare ด้วยนะครับไม่ใช่ตัว super rare นะ เดี๋ยวผมจะ บอกว่ามันโหดยังไงเราจะอัพสามขั้นนะคุณผู้ชม จากนั้นเราก็จะซื้อไปพุทธเลยนะ นี่ปึ๊บบัมน้ำเลื่อนรถเรื่อยๆโคตรดีอ่ะคุณผู้ชมแล้วมันต้านช็อตเลยนะเลย บุ้ม บุ้ม ดูเลื่อนรถ <laughs> โดนอะไรไม่รู้กับแพ้ โอเคได้สามเศษ ส่วนตัวละครใน patch นี้นะครับที่ไม่แนะนำอย่างมากนะครับก็คือ อ่า Special Iron for Fortress นะไม่แนะนำเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่า มันทำได้แค่ช็อตไปข้างหน้านะคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมไปเล่นไอ้โหมดไอ้นี่ให้ดูเดี๋ยว จะได้เห็นภาพแล้วก็ถามว่าตัวละครใหม่ไอ้ไอ้ที่ผมแนะนำนี่เอามาจากไหนนะคุณผู้ชมก็คือ เอามาจากตู้นี้นะครับสุ่มฟรีทุกวันนะคุณผู้ชมเนี่ยเป็นรูปอยู่เห็นไหม เนี่ย ซึ่งเป็นตัวละครฟรีด้วยนะ ส่วนใหญ่จะสุ่มได้กันฟรีแหละ โอกาสเรทมันก็ออกเยอะนะคุณผู้ชม แล้วก็นี่นะครับ Extra Off นะฮะ ถ้าใครไม่ได้ตัวละครนี้ไม่เป็นไรครับผมก็เรามาเล่นโหมดนี้ใช่ไหม เราก็ได้เหรียญ ได้เหรียญไปสุ่ม หรือถ้าเราไม่เอาเหรียญ เรามาเล่นฮะเนี่ย แล้วก็เอา เหรียญเนี่ยครับหมุนเหรียญคีย์เนี่ยหมุน ส่วนตัวละครบิ๊กเกตนะครับ ไม่ต้องไปปั้นนะครับ ไม่ดี แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปปั้นครับ ไม่ดีครับ <laughs> เชื่อผมไหมแล้วจะรุ่ง คือมันก็ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ แต่แบบ มัน อันถ้าประโยชน์มันไม่พอนะครับ มันยังดีไม่พอนะ ไม่ควรจะปั้นนะ ยังไม่ดีพอนะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวไปเล่น พี โอ ดับเบิลยู Rescue ให้ดูนะ มันเป็นตัวจบเกมเร็วนะคุณผู้ชม ไอตัวละครที่ผม ไอไอที่ผมแนะนำเนี่ย ทีมศัตรูนะครับ มีสายดูดนะฮะ แล้วก็ตัวโล่หูอัพ อัพลุงเลยเหรอ มันเป็นตัวจบเกมเร็วที่ดีมากตัวหนึ่งนะคุณผู้ชม เฮ้ย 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 อันนี้คือเฟลนะ โดนโล่มาดันบ้านก่อนนะ เอาใหม่ อันนี้คือเฟล เมื่อกี้คือเฟล เฟลไม่ธรรมดา โคตรมหาเฟล เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเค อยากดันนั้นไป เผาไป ไปเลย วิ่งยิงบัม บัมเข้าไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะ ครึ่งสนามก็ชนะได้ โคตรดี โอ้ผมเกลียดโฆษณาว่ะ เฮ้ย เกมนี้มันมีข้อเสียอย่างเนี่ย โฆษณามันขั้น ทีมศัตรูมี โอ้ใส่ได้เร็วหน้าลุ้งเลยเหรอ ต้องปิดเกมเร็วอีกแล้ว <laughs> มันก็จะต้องปิดเกมเร็วทุกตานะคุณผู้ชม เพราะว่าแบบ enemy ฝ่ายศัตรูนี่น่ากลัวมาก ถามว่าไหวไหมก็ไหวนะ ถ้าเกิดเล่นเกมยื้อกันก็ไหวนะ ล็อกกี้มาละ ปั๊มน้ำไปก่อน แต่ผมก็ไม่อยากยื้อมาก มันจะนาน โอ้โห อันนี้ ออโต้ชนะเลยคุณผู้ชมอันเนี้ย สร้างตัวไปบูลลี่ยังได้เลยคุณผู้ชม อันนี้ผมสร้างตัวไปบูลลี่ สร้างน้องแบลิสไป ยิงบีนบืด ส่งหัวใจ ไป บีน มันบั๊กอะไซเลนตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้แล้วไม่ได้ละ นี่อะ ว้ายน้ำ เรียบร้อย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดู enemy อ่ามีต้านช็อตนะ โอ้โหต้านช็อตมีช็อตด้วยคาตาลิน่า โอเคปิดเกมเร็วเดือนะ unit ค่อนข้างจะ คล้ายเราเลยนะ ไอตัวนี้มันเอาโล่กระแทกครับมันเป็นอาหารที่อัปเกรดมามันเป็น patch ที่แล้วนะ อ่าเป็นของกิวรางวัลกิวได้มานะคุณผู้ชม ซึ่งไอตัวใหม่เนี่ยผมบอกให้มันโคตร โอ พี นะเนี่ยดูดิ น้ำบุมครึ่งสนามก็ชนะคุณผู้ชม คือแบบ มีฮิลต้านช็อตแล้วก็ damage เป็นต่อวิด้วยโอ้โหสุดยอดมาก ทีมศัตรูมี ตัวโล่กระแทกแล้วก็ต้านช็อตด้วยนะ เอ้ยโอ้โหพลาดอีกแล้วเกลียดตัวนี้จริงๆเลย อ้าบ้านเราบ้านเรา อย่าเพิ่งอย่า <laughs> ผมชอบลืมอ่ะคุณผู้ชม มันเป็นตัวละครใหม่ที่น่าเกลียด แล้วมันอัพเป็นดาวลุงเลย <laughs> ไอเราจะไม่คิดปั้นเลย เขานี่ปั้นจนดาวลุงอ่ะ อ่ะ คือมันชะล่าใจไม่ได้มันตีแรงเหมือนนั้นนะคุณผู้ชมเลยสักสองหมื่นสองหมื่น น้ำไปดิ คือมันไกลมากนะคุณผู้ชม ปิดเกมเร็วได้ดีเลยตัวเนี้ย ทีมสโตมีอ่า เฟิร์สเบบี้โอ้ปิดเกมเร็วเดี๋ยวจะโดนมังกรพัดน้ำใส่บ้านแพ้ก่อน โอเค บุ้ม โอเค ผมถือว่าดีมากเลยนะตัวนี้มันเป็นตัวละครฟรีแล้วแบบ คือเราได้มาฟรีแล้วแบบมันดีอ่ะ มีฮิลตัวเองต้านช็อตแล้วก็ เทน้ำด้วยเพื่อลดแบบคือเวลาไป war fight กันนี่ได้เปรียบมาก เอาไบลิสไปรอบนี้ตึงๆหน่อยไป เดี๋ยวไม่มัน จริงสร้างตัวน้ำไปก็ชนะแล้วเนี่ย โอเค ผมว่ามันดีกว่าล็อกกี้อีกนะตัวเนี้ย ล็อกกี้ที่ผมอยากได้อะมัน เนี่ยทีมศัตรูมีล็อกกี้แล้วก็มีไอ้น้องแมวแล้วก็มีเฟิร์สเบบี้นะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ตัวใหม่มันโหดมาก ตัวใหม่มันก็จะมีข้อเสียข้อเดียวครับก็คือแบบ ระยะมันไม่ได้กับ เขาเรียกว่าอะไรอะ เลือดมันน้อยมันอะเลือดมีแค่แปดแสนนะคุณผู้ชมถ้าเกิดอัพเต็มอะ ซึ่งมันจะ นัวกับตัว damage ที่มันแบบมหาศาลไม่ได้ครับคุณผู้ชม อาทิเช่นอ่า ไอ้ไคลี่ขั้นสูง โทว่าขั้นสูงอะไรเงี้ยมันอาจจะสู้ไม่ได้ เพราะโทว่าขั้นสูงนี่เลือดแปดล้านไม่พอ damage นี่ จัดมากสองแสน โทว่าเป็นตัวเอเลี่ยนที่มันแปลงร่างเป็นอ่าสุ่มแปลงร่างมาสี่สี่ตัวฮะ อุ้ยไกลมากเลย ยืนนี้บ้านบึ้มเลย ไกล ผมว่าเป็นตัวโปรดสำหรับผมเลยนะ แต่ว่า ถ้าถามว่ายืนบวกกันเนี่ยสู้ไอตัวนี้ได้ไหมสู้ไม่ได้นะสู้ไซเลนลีโอน่ายังไม่ได้คุณผู้ชม คือมันใช้ไม่เหมือนกัน อันเนี้ยไอตัวหุ่นยนต์กระป๋องเนี่ยผมบอกไม่ควรปั้นนะเนี่ยตัวเนี้ย รีบ้านมาเรียบร้อย แค่เสาชนะแล้ว อ่ะก็รีวิวคร่าวๆให้ดูประมาณนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอามาวัดกันเลยนะ ก่อนจะไปก็เอามาวัดกัน ระหว่าง เดี๋ยวผมจัดเด็กแป๊บนึง เคลลี่เคลลี่ เดี๋ยวหาเคลลี่แป๊บนึงนะ เคลลี่ เอ่อ เคลลี่ เอ๊ะไอตัวพวกนี้ผมไม่มีไม่เหรอทำไมมันเหมือนแบบอัปเดตมาใหม่เลยวะ น่ะใช่จริงด้วยคุณผู้ชมคือมันเหมือนแบบอัปเดตมาใหม่อะเพราะว่าแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร อัปเดตมาใหม่ว่าให้มาลองทีมได้อะคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ทีมศัตรูเป็นไอตัวน้ำนะ แล้วก็เราก็จะเอาตัว damage มาวัดกันดูนะคุณผู้ชมว่ามันจะสู้กันได้ไหม โอเค มา สู้เลย นี่เป็นตัว damage หลักผมนะคุณผู้ชมไอตัวนี้ เดี๋ยวรอดูก่อน เราต้องออกมาหน่อยเพื่อความได้เปรียบนะ <laughs> มันยังไม่ซื้อเลย โอ้ ช้าไปทำไม ต้องดองเงินให้มันซื้อก่อนคุณผู้ชม เดี๋ยวรอ แล้วมันมาไวด้วยนะ ประเด็น ออกมาสิ แอะ ออกมาสิลูก เฮ้ย ทำไมมันไม่ซื้อวะ ยิงบินเนี่ย เอ เดี๋ยวผมอาจจะต้องรอนะคุณผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมหาแบบ พวกเสาบ้านอะไรไปค้ำมัน มันช้า เอาเสามายืนค้ำตรงกลางอะ เพื่อความได้เปรียบนิดนึง คือเหมือนบอทมันอัพอยู่อะ อัพเงินอะ เลยยังไม่ซื้อ unit ออกมา แล้วดูน่าเกลียดมาก ออกมาเซ่ ไม่ออกมาสักทีคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมเอา slow ออก แล้วก็โดนรถถัง <laughs> เหยียบอีกแล้ว ทุเรศมาก เอ๊ะบอทมันจะอัพเงินไปถึงไหนวะเนี่ย อะ อัพเต็มแล้วเนี่ยอะ คือมันไม่ซื้อจริงจังนะเนี่ย เฮ้ย นายไม่ซื้อสักทีอ่ะ อ่ะ รอบนี้ผมอาจจะต้องซื้อ เฮ้ย มันจะดองเงินไว้ไหนไหนวะบอทแม่ง กะโหลกมาก เนี่ย จนผมชนะมันอยู่เลย เออ แปลกเว้ย เออ บอทแม่งวันวัดอะไรไม่ได้เลยเว้ย หรือมันอาจจะต้องใส่เพิ่มวะ เอาแมวมา มาละมาละ แมวมา โอ้โห มาเจอเคลลี่หน่อย ยิง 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 ยิงบิน วีดแตก เออ มันไม่ซื้อมาจริงจังว่ะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยน unit ดู อ่า ผมเอา เคลลี่ไปอยู่ของนู้น เอาแมวด้วย อ่ะให้บ้านนี้ก่อน แล้วผมก็เปลี่ยนเป็น unit เป็นน้ำแทน อ่ะ มันจะรีวิวไม่ได้นะเพื่อนอย่างเงี้ย ต้องลองมาซื้อเคลลี่มาคุณผู้ชมตัวเรามันเร็วกว่าอยู่แล้ว โอ้เกลียดแมวมาละ มา มาแล้วมาแล้วยิงบังบัง บังบัง ดึงดึงโหแมวมาตีแรงนะเนี่ย โอ้โดนแมวข่วนตายแทน อ่ะก็ประมาณนี้คุณผู้ชมคือแบบมันมัน โอ พี ก็จริงแต่มันเป็นเกมเร็วนะถ้าเอามาเกมยื้อนะมันก็จะโดนพวก damage ข่วนตายคุณผู้ชมประมาณนี้นะ รีวิวได้กากมาก <laughs> โอเคครับไปครับ